ราคา Link Spec นะครับ รวมถึงรายละเอียดต่างๆที่มีก็จะอยู่ใต้คลิปตรง description และ pin comment ผมจะให้ราคาไว้เป็นตัวเลขข้างใต้ตรงนั้นนะครับ ไปอ่านเพิ่มเติมทั้งในคอมเมนต์ปักหมุด แล้วก็ในคำบรรยายข้างใต้คลิปนะครับ นี่คือคัตเตอร์ที่ถูกส่งมาจากร้าน Multi Edge นะครับ ขอบคุณ Multi Edge ที่ส่งมาให้รีวิวครับ ชื่อยี่ห้อคือ Tone นะครับ แล้วก็รหัสชื่อรุ่นคือ S R C T nine นะครับ ก็จะเป็นย่อมาจาก Safety Return Cutter นะครับ เก้า คือขนาดใบความกว้าง เก้า มอมอ คือใบคัตเตอร์ในออฟฟิศที่เราเห็นใช้ใช้กันนั่นแหละครับ ความหนาของใบมีดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตร แพ็กเกจหน้าตาแบบนี้นะครับ อีกครั้งนะ ราคาผมแจ้งไว้ใต้คลิปไปอ่านเป็นตัวเลขตรงนั้นได้ มีลิงก์ให้กดเข้าไปสั่งกันด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย โดยน้ำหนักเขาจะบอกว่าหนักอยู่ที่ สามสิบแปด กรัม แล้วก็จะเป็นมิติความกว้างคูณยาวคูณสูงของตัวคัตเตอร์ แบบนี้นะครับ เขาแจ้งไว้ตามนี้เลยเป็นภาษาญี่ปุ่นหมด แล้วก็เป็น tone two dot co dot jp ผลิตในญี่ปุ่นนะครับ ดึงตัวปลอกออกมาเราจะเจอกับตัวคัตเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคัตเตอร์ด้ามที่จับสบายค่อนข้างถนัดเลย เพราะว่าลักษณะการออกแบบของเจ้าตัวนี้นะครับ เขาจะออกแบบด้ามแบบด้านหน้าเนี่ยจะมีลักษณะเป็น curve เราจะมีการโมหรือว่าเป็นการหลอมยางละลายเข้าไปในตัวด้ามที่เป็นวัสดุประเภท glass fill nylon นะเป็นพลาสติก ซึ่งของเขาก็จะทำเป็นสีแดง ส่วนของลายกันลื่นที่ผิวนะครับ ก็จะทำเป็นผิวคล้ายๆผิวเหมือนกับหนังสัตว์นะครับ หรือลาย pebble ลายหินนะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะผิวที่เพิ่มพื้นที่ยึดเกาะให้กับมือเรา พร้อมกับเขาจะทำเป็นร่องเป็นร่องกันลื่นนะครับ ที่บริเวณยางตรงนี้ ยางนี้เป็นยางสังเคราะห์นะครับสำหรับใครที่แพ้ยางพาราก็ไม่ต้องกังวล ส่วนด้านหลังตรงนี้จะบอกว่า warning sharp blade นะครับ ใบมีดคมให้ระมัดระวัง รหัสก็คือ S R C T เก้า นะครับ ยี่ห้อโทน หลังตรงนี้ก็จะมีลายกันลื่นพร้อมกับเพิ่มความแข็งแรงให้กับด้ามด้วยเพราะว่าการมีสันพวกนี้ก็จะลดการบิดตัวนะครับของวัสดุ ส่วนบริเวณด้านล่างก็จะมี grip นะครับ ซึ่งเป็นยางเหมือนกันนะครับทำเป็นทรงแบบโค้ง contour รับกับสรีระเวลาเราจับถือสำหรับคนถนัดขวาเนี่ยก็จับในลักษณะนี้ได้นะครับ วางนิ้วพักแบบนี้หรือว่าจะจับแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าจริงๆคัตเตอร์เวลาเราใช้งานเรามักจะวางนิ้วโป้งหรือว่าสันของมือเราเนี่ยวางพักด้านบนเพื่อออกแรงกดนะครับ ส่วนของบริเวณด้านท้ายของตัวด้ามนะครับ จะมีลายกันลื่นพร้อมกับจุดที่เอาไว้หักใบมีดนะครับ ในกรณีที่เราต้องการจะใช้หักใบมีดเราก็ดึงเจ้าตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้นะครับออกมาข้างหน้าแล้วก็เลื่อนนะครับตัวใบมีดออกแบบนี้แล้วก็แหย่ใบเข้าไปนะครับ ในช่องนี้เราก็หัก แป๊กนะครับ มันก็จะทำให้สามารถจะใช้ใบมีดที่มีความคมตรงปลายเนี่ยใหม่ได้ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดที่เป็นรังข้างในก็เป็นสเตนเลสสตีลนะครับที่ทนสนิม พร้อมกับตัวอุปกรณ์ในในการหักเนี่ยก็จะเป็นตัวปิดท้ายไปในตัว ตรงนี้จะมีช่องสำหรับร้อยเชือกร้อยสายล่ามข้อมือนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสายล่ามนิรภัยในกรณีที่ใช้งานในที่สูง หรือป้องกันเครื่องมือตกหลุดจากมือนะครับ มันก็จะห้อยอยู่ที่เอว ตัวของอุปกรณ์เนี่ยจะมีฟีเจอร์ด้วยกัน สอง แบบนะครับ โดยแบบแรกเนี่ยจะเป็นการเลื่อนคัตเตอร์ธรรมดานะครับ ก็คือดันตัวหลังตรงนี้นะครับ จะมี action คือเราสามารถจะใช้ส่วนสวิตช์หรือว่าปุ่มด้านหลังเนี่ยในการดันไปข้างหน้า แล้วก็ดันมาข้างหลัง ใช้งานเหมือนคัตเตอร์ทั่วไปได้เลยนะครับ คัตเตอร์ปกติ เก้า มอมอ คือจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ตัวใบเนี่ยจะมีระบบ auto lock คือดันกลับ ถ้าเราไม่กดสวิตช์นี้นะครับ ดันไปหรือว่าเลื่อนกลับเนี่ย ใบมีดจะไม่หดกลับมานะครับ มันจะถูกค้ำอยู่นะ ไม่สามารถจะหดกลับมาได้นะครับ ก็ใช้แทงใช้อะไร หมายถึงใช้เจาะใช้แทงก็สะดวกขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งปุ่มนี้จะแบนราบไปกับตัวด้ามเลยนะครับ มันก็จะไม่ไปเกี่ยวอะไรโดยที่ไม่ตั้งใจ แล้วก็ paddle หรือ pad ตรงนี้จะเป็นยางกันลื่นด้วยนะครับ สามารถที่จะดันถอยหลังหรือดันไปข้างหน้าได้สะดวกไม่ว่าจะใช้มือเปล่าใส่ถุงมืออยู่ หรือจะเป็นคนที่อาจจะมีเหงื่อติดๆอยู่ที่มืออะไรแบบนี้นะครับ ส่วนของรางโปรไฟล์ด้านในก็จะเป็นสแตนเลสแบบปรับละเอียด สามารถที่จะเลื่อนทีละนิดได้เลยนะครับ แล้วก็คำแนะนำของการใช้งานคัตเตอร์ทุกยี่ห้อทุกประเภทเลยคือ ไม่แนะนำให้ยื่นออกมาเกินสอง section นะครับ แค่นี้พอถ้ายาวอย่างนี้ โอกาสที่ใบมันจะหักแล้วกระเด็นเข้าตาก็อันตราย เพราะฉะนั้นการใช้งานควรจะใส่ถุงมือ ขณะใช้งานรวมถึงอาจจะใส่เครื่องป้องกันตาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานของตัวดันคัตเตอร์ปกติ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นระบบที่ทางโทนนะครับเขาออกแบบมาเป็นระบบ safety return ก็คือถ้าเราดันตัวหลังมันจะเป็นการดันค้างตลอดเข้าออกนะครับ แต่ถ้าเป็นการดันตัวด้านหน้าตรงนี้จะเป็นการใช้ใบมีดแค่สอง section อย่างที่ผมบอกตะกี้นะครับ แล้วก็มันจะ return กลับอัตโนมัตินะครับ ซึ่งระบบนี้จะเป็นระบบที่เป็นระบบนิรภัยนะครับ ป้องกันใบมีดเปิดค้างแล้วไม่ตั้งใจแล้วตกนะครับ ปักลงพื้น หรือบางทีมีคนใช้งานกางคัตเตอร์ทิ้งไว้แล้วไปกระแทกโดนบนโต๊ะแล้วมันตีลังกามาบาดมามาตำอะไรเงี้ย ก็จะเป็นส่วนที่ออกแบบมา ส่วนของสวิตช์ด้านหลังทำงานเป็นการดันเปิดปิด ส่วนด้านหน้าเป็นการดันค้างไว้นะครับ ปล่อยมือเมื่อไหร่ ตัวของใบจะถูกดึงกลับมาทันที ซึ่งเป็นระบบนิรภัยที่มีในตัวนี้ และใบสามารถจะยื่นได้มากกว่านี้ด้วยถ้าต้องการใช้เจาะอย่างเช่น อย่างนี้นะครับ แล้วเราเราก็ดันออกไปยืดได้อีก แล้วปรับกลับเข้ามา แต่แนะนำว่าจริงๆใช้งานแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ Safety Return คือ นี่นะครับ ยืด ส่วนการเปลี่ยนใบก็เปลี่ยนจากด้านหลังนี่แหละนะครับ ก็คือดึงตัวฮาร์ดแวร์นี้ออก นะครับ แล้วก็ดันตัวด้านหลังนี้นะครับ ให้ยืดออกมา เราก็จะเจอกับตัวใบ ซึ่งสามารถจะถอดเปลี่ยนแล้วก็ใช้งานกับใบคัตเตอร์ขนาด เก้า มิลลิเมตรยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแล้วฮาร์ดแวร์ทั้งหมดข้างในก็จะเป็นวัสดุ glass filled nylon พร้อมกับระบบ track นะครับ double track แบบนี้ ซึ่งจะมีจะมีสปริงยืดด้านหน้า ตัวด้านหลังนี่เป็นดันเปิดค้าง ตัวด้านหน้านี้เป็นดันดึงเข้าดึงออกชั่วคราวนะครับ ยึดไว้ด้วย เป็น rivet ยึดนะครับ ย้ำไว้ในโครง glass filled nylon ซึ่งดีมากๆ แล้วก็ตัวใบเองก็ใช้ใบมาตรฐานได้เลยนะครับ เก้า มม ไอ้ที่เขาบากร่องนี่คือ เอาไว้หักใบในกรณีที่ต้องการใช้ปลายนะ เพราะคัตเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ เขาจะออกแบบมาเพื่อใช้งานบริเวณส่วนปลายเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ใช้งานส่วนที่เป็น คมทั้งหมดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม ถ้าใครมองหาคัตเตอร์ safety นะครับที่ใช้งานในออฟฟิศหรือว่าทำงาน craft ต่างๆ ก็ยังไงก็ลองตามลิงก์เข้าไปดูแล้วกันนะครับ เป็น two in one เลยใช้งานเป็นคัตเตอร์ธรรมดาก็ดันด้านท้าย ใช้งานเป็นคัตเตอร์ safety return ก็ดันด้านหน้านะครับ แต่ปล่อยนิ้วจากตัวดันเมื่อไหร่ก็จะหดกลับมาอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมขอบคุณ ร้านนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ที่ส่งคัตเตอร์หรืออุปกรณ์ตัวนี้มาให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ดูกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ดูรีวิวย้อนหลังอุปกรณ์ตัวนี้ใน playlist Sharp ไม่ก็อยู่ใน Craft to Stationery นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.